สวัสดีครับ เรามาถึงรอบที่ห้าครับของการที่จะ ชวนญาติให้ลองให้ครบทั้งหก หกรอบ จะได้เปิดใจรับ การพัฒนาที่ยั่งยืนเข้าไปในใจของท่าน ก็จะ ชวนท่าน มาเปิดใจ แล้วก็เปิดช่องให้กับคำว่าเป็นไปได้ครับ ถ้าผมบอกว่าความเป็นไปได้อยู่ที่คนเนี่ย พวกเราจะเชื่อไหมครับ ที่บอกว่าคนเรามีดีเนี่ย คนเราสามารถ ทำอะไรได้หลายอย่าง ถ้าผมบอกว่าศาสนาสิ่งประดิษฐ์ ระบบภูมิปัญญาต่างๆเนี่ย เป็นคนทำขึ้นมาเนี่ย พวกเราจะเชื่อไหม แล้วถ้าผมบอกว่า มันมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรามองไปรอบตัวเรา มันเป็นคนนะครับที่สร้างขึ้นมา แปลว่าของดีมีอยู่ในตัวคนนี่แหละ เพียงแต่เราเปิดใจรับมัน แล้วเราเปิดช่องให้มันดีได้ ซึ่งความสามารถนะครับ ของคนเราที่ ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นก็คือการมุ่ง มุ่งไปที่การพัฒนาเครื่องมือ พี่ๆน้องๆครับ ถ้าถามว่าผมจะพัฒนาบ้านเมืองได้ยังไงนะครับ ผมก็จะบอกว่าผมจะขอครับ ขอพึ่งการที่ จะมีการรวมตัวกันของญาติบางคนเนี่ย มาร่วมกันพัฒนาเครื่องมือดีๆ เครื่องมือมันไม่ได้หมายความแค่ว่าเป็นรถยนต์เป็นจอบเสียมนะครับ มันหมายถึง เป็นศูนย์ฝึกหัดด้วย มันหมายถึงเป็นภูมิปัญญาเป็นองค์ความรู้ด้วย ที่จะเอามารวมตัวกัน แล้วพัฒนาคน พัฒนาคนให้ ดีขึ้นมาจริงๆเนี่ย ให้เป็นคนเก่งดีและใจบุญพร้อมๆกันเนี่ย แล้วนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวงเนี่ย พวกเราจะสนใจไหมครับ ซึ่งขั้นตอนของการจุดหรือขั้นตอนของการพัฒนาเครื่องมือที่ชัดเจนนะครับ จะมีอยู่ สี่ จุด จุดที่หนึ่งครับ ก็คือการที่เราเนี่ยไปค้นหาไปสนใจใส่ใจ จนกว่าจะเจอดีจริงๆ มันเหมือนกับเด็กที่สนใจใส่ใจจริงๆว่าเราไม่จำเป็นต้องมีปุ่มกดในมือถือ ก็ค้นคว้าเรื่องทัชสกรีน ทัชสกรีนในสมาร์ทโฟนนะครับ จากนั้นก็จะมีทีมงานที่ตื่นตัว เราต้องตื่นตัวกับมันพี่ อย่างที่น้องดามบอกว่า โอ้โห เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลเนี่ย พี่ๆน้องๆต้องดูมา สี่รอบแล้วนะ ถึงจะมาถึงตรงนี้ได้ ผมก็จะกดส่งต่อครับ เราตื่นตัวกับตรงนี้หน่อยนะครับ พอเราตื่นตัวกับมันแล้วเนี่ย เราถึงจะไปทุ่มเทไปคิดค้น คนที่เขาผลิตสมาร์ทโฟนได้ เขาพัฒนารุ่นสู่รุ่นเนี่ย เขาได้รับรางวัลจากมันนะครับ เป็นกำไรมหาศาล จากนั้นครับ ที่บอกว่าเจอสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ย คนเราไม่เก่งหรอก บางคนเก่งในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ บางคนเก่งในเรื่องของการออกแบบ บางคนเก่งในเรื่องของฟิสิกส์ ของไฟฟ้าของอะไร เขามารวมตัวกัน จากแค่ต้นแบบที่ที่ไม่มีใครซื้อนะครับ กลายเป็นต้นแบบที่ ใครใครๆก็ต้องมีสมาร์ทโฟน แล้วเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่เป็นกระแสด้วย เพราะว่า ทีมทีมที่มาทำเนี่ย เขามีดี เอาดีมารวมกันนะครับ นอกจากรวมตัวกันเสร็จแล้วเนี่ย ต้องต่อยอด สิ่งที่เราผลิตในวันนี้ไม่ต้องกลัวคนจะมาก๊อปปี้ เพราะเราสามารถร่วมต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นได้ พลัง คือการต่อยอดมันเป็นอาการนะครับ แต่ถ้าคนที่ฝึกต่อยอดบ่อยๆ จะมีพลังการต่อยอด ยิ่งทีมที่มาร่วมกันต่อยอดบ่อยๆ ก็จะมีพลังของทีมครับ ดามธีรธรรมมานุษย์ไม่เก่งครับ ขอพึ่งพาครับ เราทำได้ครับ อย่างเช่นถ้าพี่ๆน้องๆถามผมว่าจะพัฒนาประเทศไทยยังไงพี่ครับ บางคนครับที่มาร่วมตัวกันฉลาดพัฒนาเครื่องมือ จากนั้นครับ คนที่มีเครื่องมือพร้อมแล้วคนที่ผ่านการฝึกหัดมาดีแล้วเนี่ย มาสร้างกิจกรรมการงานดีๆ พัฒนาครับ เอาไปมอบให้ญาติ คนที่เต็มใจยินดีจะรับกิจกรรมงานการงานดีๆ ไปเติมเต็มเวลาของชีวิต ประเทศไทยก็จะเจริญแบบนี้แหละครับ มันคือการฉลาด ส่งเสริมอำนวยความสะดวกครับ ทำให้ได้ใจครับ ทำยังไงญาติพี่น้องถึงจะโอ้สนใจมาชื่นใจกับแนวทางการพัฒนาคนที่ได้ผล นำไปสู่การพัฒนาทั้งปวง ถึงจะสนใจใส่ใจการเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณภาพให้กับดินน้ำให้กับการดึงพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ ในหลายๆรูปแบบไม่ใช่แค่โซลาร์เซลล์นะครับ ทำยังไงครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรครับ เพราะพวกเราครับ กดส่งต่อวิดีโอนี้ไปโดยไม่คิดมากเหมือนที่ผมนี่แหละ เพราะว่าช่องทางนี่มันชัดเจน แล้วช่องทางอยู่ที่ไหนครับ อยู่ในใจของพวกเราทุกคนครับ เพียงแต่นะครับ เพียงแต่เราต้องเปิดมันออกมาครับ วันแรกบอกแล้ว โอ้โห เส้นทางมันชัดเจนอย่างนี้ มันอยู่ที่เราเองที่จะสนใจใส่ใจไปเจอดี อยู่ที่เราเองที่จะตื่นตัว อยู่ที่เราเองที่จะร่วมตื่นตัว ทำดีแล้วยังไม่พอ จงใจที่ต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น โอ้โห ทั้งหมดครับพี่ มันคือรางวัลชีวิต มันมีความสบายด้วย แต่ผมไม่อยากให้พวกเราเนี่ย มองว่ามันจะสบายในวันนี้นะครับ มันคือการฉลาดที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวาน มันคือการที่เราทำให้ตัวเราเอง พวกพ้องของเราสังคมประเทศชาติ มีการพัฒนาที่ยั่งยืนเกิดขึ้นจริงขึ้นมาได้ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คืออะไรครับ ถามใจตนเอง จะทำได้ไหมครับ ที่น้องดามขอว่าให้พวกเราเนี่ย บอกต่อและกดส่งต่อวิดีโอนี้โดยไม่คิดมาก ถามใจตัวเองครับ